สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะของช่องอาณาจักรรถอัลติสวันนี้นะคะเอมมี่ยืนอยู่ที่สาขา 3 นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโกดังรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะให้ลูกค้าดูแบบเรียวเลยเรียวๆเลยนะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะ ว่ารถเข้ามาเนี่ยสภาพสวยงามยังไงนะคะอย่างคันด้านหน้านี้เลยก็คือเพิ่งเข้ามาเลยนะคะสำหรับ Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 คันนี้นะคะไม่ใช้งานไปเพียง 106,000 โลนะคะกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะได้รถใหม่วิ่ง 106,000 โลนะคะสภาพดีนะคะวิ่งน้อยนะคะราคาดีคันนี้บอกเลยนะคะว่าสภาพดีสุดๆเลยนะคะแล้วนี่เลยคือสภาพที่เพิ่งเข้าใหม่เลยคือสภาพนี้เลยนะคะก็สภาพเข้านี่สมบูรณ์แบบนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะตัดต่อกับสีตัดแต่งแน่นอนนะคะรับประกันเลยนะว่ารถของเราเนี่ยคัดเกรดคุณภาพแน่นอนค่ะนะคะก็เดี๋ยวให้ดูรอบคันเลยนะคะวันนี้นะก็คันนี้บอกเลยนะว่าเพิ่งเข้ามาสภาพก็คือสวยงามนะคะสภาพสดๆก็คือโอเคมากๆเลยคันนี้ Corolla Altis 1.6G ปี 2017 ตอนนี้ก็คือรถสตาร์ทอยู่นะคะก็คือเสียงค่อนข้างจะนิ่งเลยเสียงเงียบมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับใครที่ตามหา Corolla Altis 1.6G นะคะวิ่งน้อยราคาดีก็แนะนำคันนี้เลยนะคะเพราะว่าคันนี้วิ่งอยู่ 106,000 โลตอนนี้มีบริการโปรโมชั่นนะคะเซ็นเอกสารจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็บริการส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะก็สภาพรถสวยงามดีขนาดนี้อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกชมมาลองขับเลยนะคะตอนนี้ Corolla Altis เนี่ยเรามีสต็อกมากกว่า 55 คันถึง 60 คันแล้วตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยนะคะก็เดี๋ยวไม่ช้ากันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้าทุกท่านเลยไปรับชมกันเลยดีกว่าจ้า ก็คันนี้นะคะไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าตัว Multi Reflector นะคะเป็นตัวของ Corolla Altis เลยนะคะแล้วก็กระจังหน้านะคะโครเมียมนะคะเป็นโครเมียม2แฉกนะคะเป็นโฉม Minor Change ปี 2017 นะคะก็โครเมียมด้านบนเนี่ยจะคาดตลอดหน้าตัวรถเลยค่อนข้างจะสวยงามดูทันสมัยนะคะ ก็โอเคนะแล้วก็คันนี้นะคะมีไฟ LED มาให้ถึง4ดวงด้วยกันด้านหน้านะคะ ก็โฉม Minor Change เนาะบอกเลยว่าโฉมนี้นะคะค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าขายดีมากๆนะคะโฉมนี้แล้วก็ทรวดทรงเนี่ยทันสมัยนะคะแล้วก็ โดยรวมก็คือดีมากเลยภายในภายนอกเครื่องยนต์ต่างๆก็คือ minor change ใหม่หมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็ ดีเลยนะคันนี้รุ่นนี้โฉมนี้ก็คือขายดีมากๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ5กไก่รจุฬา4530 กรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะก็จำป้ายทะเบียนไว้เนาะเผื่อชอบคันนี้ก็โทรมาแล้วก็สอบถามเลขคันนี้ได้เลยนะคะเรายินดีนะคะให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะใครที่สนใจก็เดี๋ยวชมต่อไปเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้บอกเลยว่าด้านในด้านนอกคือสวยงามมากๆค่ะ คันนี้มันสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมแท้หมดเลยนะคะก็สภาพรอบคันก็คือสีสวยมากๆเลยนะ ไม่มีทำสีมาแน่นอนนะคะรับประกันเลยนะเพราะรถของเราเนี่ยคัดเกรดทุกคันนะคะ นี่เลยนะคะล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะก็คือนี่เลยแม็กไม่มีรอยกินถนนนะคะแม็กค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ 100% ทั้ง4ล้อนะคะไม่มีรอยกินถนนไม่มีรอยขูดแน่นอนสภาพก็คือสวยงามนะคะเดี๋ยวคันนี้ล้างนิดหน่อยก็คือสวยงามเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถนะคะคันนี้ รุ่นนี้ก็คือไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะ ก็น่าใช้งานนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพรอบคันสวยงามมากๆเลยนะคะมาลองขับลองชมกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยากให้ลูกค้าทุกท่านเลยมาลองชมลองขับกันนะคะ ภายในก็คือแบบแอร์เย็นมากเลยก็คือสตาร์ททิ้งไว้นะ สตาร์ททิ้งไว้ก็คือแบบหูยแอร์คือฉ่ำมากแอร์เย็นมากๆค่ะ นะคะก็เดี๋ยวให้ดู ภายในใช้อีกหนึ่งรอบนะคะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์ก่อนเผื่อเสียงแอร์รบกวน ปิดประตูไปด้วยเลยค่ะเดี๋ยวฟังเสียงประตูนะว่าแน่นไหม นี่เลยจ้ะนี่เลยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 106,667 กิโลก็คือถือว่าวิ่งงานใช้งานน้อยนะรถปี17รถ5ปีนะคะตกวิ่งเฉลี่ยปีละ 20,000 โลนะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยวิ่งเฉลี่ยปีละ 20,000 โล ไม่ถึง 20,000 ด้วยนะคะ โอเคนี่เดี๋ยวเครื่องเล่นปึ๊บ เบาเสียงก่อนนะคะก็ อันนี้เลย multifunction นะคะใช้งานได้ปกตินะคะ multifunction ใช้งานได้ปกตินะคะก็คือสามารถเลื่อนได้เลย เดี๋ยวขออนุญาต ปึ๊บ ก็ถือว่าโอเคนะคันนี้นะคะก็ทุกอย่างเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ ก็ติดทุกปุ่มนะไม่ว่าจะเป็นปุ่มเลื่อนเสียงเบาเสียง multifunction ต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาต เป็นไง เป็นกุญแจ keyless นะคะเป็นกุญแจรี keyless ปุ่ม push start นะคะคันนี้ก็เป็นปุ่ม push start ตรงนี้เนาะเหยียบเบรกนะคะกดปุ่มปุ๊บก็สตาร์ทให้เลยนะคะแล้วก็คันนี้นะเป็นแอร์เนี่ย minor change เหมือนกันเนาะก็คือแอร์ปรับเปลี่ยนทรงมาใหม่นะคะดูปรับเปลี่ยน มุมทิศทางของแอร์เนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ข้างในก็คือสภาพเดิมๆเลยนะรถเพิ่งเข้ามาเลยคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำนะคะคอนโซลเป็นสีดำเดี๋ยวให้ดูถ้าเกิดว่ารถไม่สวยจริงนะคะด้านในไม่สวยจริงอ่ะโดนแดดเงี้ยคือไม่รอดนะแต่คันนี้บอกเลยว่าสวยงามที่สุดค่ะ นะคะนี่เลยเนาะแล้วก็ม่านบังแดดทุกอย่างก็คือสวยงามนะคะสวยงามจริงๆ ติดหมดเลยนะด้านในทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ คู่มือต่างๆทุกอย่างก็คือยังอยู่กับตัวรถอยู่เลยนะคะ ที่พักแขนที่วางเก็บเอกสารอะไรพวกนี้เก็บของก็คือโอเคกว้างขวางเนาะ นี่เลยจ้ะแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดก็คือถือว่าโอเคมากเลยของ Toyota Altis ถือว่าตรงนี้ทำออกมาได้ดีนะคะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็คือจะงงเรื่องเกียร์เนาะจะงงเรื่องเข้าเกียร์อะไรพวกนี้ค่ะแต่เนี้ยคือไม่งงนะเพราะเกียร์เขาเป็นขั้นบันได นะคะ เรากะได้เลยลื่นมา2ปึ๊กก็คือเกียร์ว่างและอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรากะได้เลยคนขับประจำเนาะ เบาะหนังสีเบจนะคะเบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะเบาะค่อนข้างจะ perfect มากๆสวยงามนะคะ perfect สวยงามนะคะคันนี้ ฝ้าเพดานด้านบนก็คือไม่มียันอักขระนะคะค่อนข้างจะโอเคเลยเนาะ ใครชอบคันนี้เนี่ยก็จำป้ายทะเบียนมาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูให้นะคะใครจองก่อนได้ก่อนนะเพราะว่าคันนี้ราคา 449,000 บาทนะจ๊ะแล้วก็ไมล์ใช้งานน้อยมากๆเลย 106,000 โลนะคะ ก็นี่นะประตูฝั่งคนขับก็กระจกออโต้1บานเนาะ ปกตินะคะนี่เลย ใช้งานได้หมดนะคะใช้งานได้จริงนะคะ central lock ต่างๆสี two-tone สวยคันนี้รุ่นนี้บอกเลยว่าเชียร์อัลติสใครก็ที่กำลังลังเลอยู่แนะนำอัลติสดีกว่าเพราะว่าอัลติสก็คือสุดปังมากๆเลยนะคะ ปึ๊บก็นี่เป็น เปิดฝากระโปรงให้หมดเลย เดี๋ยวให้ดูนี่ด้วยดีกว่านะคะเผื่อลูกค้าหลายท่านอยากดูแกะออกไหมเนี่ย นี่นะคะปึ๊บ ขออนุญาตแกะก่อน มาแกะออกแล้วนะคะก็ให้ลูกค้าดูกันเลยนะว่าสวยงามไหมนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นกึ่งใจกลางของตัวรถนะคะก็ถ้าไม่สวยจริงนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆทุกอย่างไม่เรียงสวยอย่างนี้แน่นอนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆช้าๆใกล้ๆเลยนะจ๊ะ สวยงามแน่นอนนะคะละเอียดเลยนะคันนี้จะรีวิวให้อย่างละเอียดเลยลูกค้าเนี่ยโอนจองบอกเลยว่าโอนจองเนี่ยไม่คาใจแน่นอนนะคะต่างจังหวัดออกได้แน่นอนนะคะต่างจังหวัดออกได้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะเรามีไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงที่ค่ะนะคะ นี่จ้าเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็ สีเบจเหมือนกันเนาะสภาพดีนะไม่ ทรุดโทรมไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะ อยากให้ลูกค้ามาดูรถจริงมากกว่าเลยนะคะที่เสรีไทยนะคะซอย68แยก1นะคะเพชรยนต์ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดจ้า เดี๋ยวเปิดชมด้านหลังอ่ะอึ๊บ นี่เลยจ้ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะคะรับประกันเลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะรถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่นะคะก็ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างก็สภาพเดิมนะยังอยู่เหมือนเดิมเลยสวยงามนะคะ โอเคด้านหลังไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED ของรุ่น Corolla Altis โฉม Minor Change ปี 17 ไฟท้ายรูปแบบดีไซน์สวยงามนะคะก็มีกล้องถอยมาให้นะคะ กล้องด้านหลังก็มีมาให้เนาะคันนี้ป้ายทะเบียน5กไก่รจุฬา4530กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้เลยใครชอบคันนี้จำป้ายนี้ไว้นะแล้วก็ลองโทรมาสอบถามได้เลยนะคะว่ายังอยู่ไหมนะเรามีตัวเลือกโคโรล่าติดเยอะมากๆเลยนะคะมากกว่า55คันเลยในบริษัทตอนนี้แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะรุ่นนี้นะคะ นี่เลยนะคะน้ำมันก็รองรับ E85 ได้แล้วนะแล้วก็เติม 91 95 ได้เลยนะคะ E20 ได้หมดเลยนะรองรับหมดแล้วนะคะรุ่นนี้ ก็อยากให้ลูกค้านะคะ ดูคันนี้ไว้เนาะเพราะว่าสภาพแรกเข้าก็คือสภาพดีมากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องก็คือสวยมากๆเลยนะคะวันนี้ขอโทษทีนะมือสั่นๆนะคะไม้กันสั่นไม่ได้เอามาก็อาจจะสั่นๆหน่อยเดี๋ยวดูแกะฝาเครื่องอึ๊บ นี่เลยจ้าเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีตัว E นะคะก็ สภาพดีนะคะ ก็คือสภาพสวยงามเลยนะคะคันนี้นะโคโรล่าติด 1.6E ให้ฟังเสียงเครื่องกันชัดๆอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือเครื่องสวยมากๆนะคันนี้นะคะก็ให้ดูเสียงเครื่องเลย นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าเนี่ย นี่เลยนะเสียงเครื่องโอเคมากๆค่ะนะคะ สภาพดีเครื่องนิ่งมากๆนะคะใครที่กำลังมองหารุ่นโคโรล่าอัลติสโฉมนี้อยู่นะคะก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาลองดูลองชมนะคะนี่เลยนะนี่ รอยน็อตต่างๆนะคะก็ไม่เคยถูกการแกะแงะไขนะคะฝากระโปรงต่างๆสภาพเดิมแน่นอนนะคะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานะคะแผ่นกันความร้อนจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยคงสภาพเดิมสวยงามทุกเม็ดสติกเกอร์จากโรงงานก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะว่ารถคันนี้รถชนมาหรือเปล่าคนดูรถเป็นนะคะดูรถประมาณ5 ทีก็ทราบแล้วนะคะว่ารถคันนี้เดิมหรือไม่เดิมนะคะคันนี้นะเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะตัว G ก็ให้ดูคานก่อนเลยนะคานเดิม 100% ค่ะ ให้ชมนะอันนี้คือเสียงสตาร์ทก็คือเสียงเบาอยู่นะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยนะคะว่า maintenance นะคะ ถูกมากๆรุ่นนี้นะคะ maintenance การดูแลค่าบำรุงรักษาค่อนข้างจะถูกเลยนะคะไม่สูงนะคะ นี่เลยนะน็อตต่างๆทุกอย่างสภาพเดิมสวยแน่นอนจ้า ชอบไหมฮะสำหรับรุ่นนี้นะคะโคโรล่าอัลติส 1.6G นะคะ 1.6G ปี 2017 นะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะใครที่สนใจก็จำป้ายทะเบียนนี้ไว้นะคะแล้วก็ add ไลน์ลอง cap หรือลองทักลองโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ คันนี้นะปี 2017 นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ 449,000 บาทนะคะ ปี 2017 เลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆเลยนะไมล์ใช้งาน เพียงนะคะ 106,000 โลนะคะ 106,000 โลนะลองหารเฉลี่ยดูนะคะรถ5ปีวิ่ง 106,000 เนี่ย ตกวิ่งปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 โลเลยนะคะถือว่าคันนี้ใช้งานค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะก็จำป้ายทะเบียนนี้ไว้เลยนะคะ5กไก่รจุฬา4530 กรุงเทพมหานครนะคะใครชอบคันนี้ก็ลองโทรลองทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนก็ได้นะคะหรือรอรถคันไหนสเปคไหนก็ลองโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะเอมมี่ยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านทุกเคสนะคะ ก็นะคะวันนี้นะคะก่อนจากกันก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ